สวัสดีค่ะทุกคนก็มีคนถามว่าเราแบบอัดหน้าจอยังไงนะคะ อันนี้เราสอนเกี่ยวกับ iPad นะคะทุกคน มาขั้นแรกทุกคนก็ต้องไปที่ตั้งค่านะคะ ตั้งค่าเสร็จแล้วทุกคนก็ให้ไปศูนย์ควบคุมนะคะ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน เป็นอะไรวะจะไม่ได้ น่าจะเป็น ศูนย์ควบคุมค่ะทุกคน นี่ แล้วเดี๋ยวเรา นี่นะคะแล้วพออย่างเงี้ยนะเราก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็ให้เลื่อนหาเขาว่าการบันทึกหน้าจอก็คืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกดเพิ่มมาอย่างนี้นะ ก็จะได้แล้วนะคะนอกจากนั้นก็จะได้อัดหน้าจออย่างนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย